พูดถึงการบ้านการเมืองกันหน่อย เรื่องหลักจะพูดคือเรื่องของพรบนิรโทษกรรมนี่น้องก็พาดหัวแล้วนะครับ เหลืองแดงน้ำเงิน สามัคคี นิรโทษ นะฮะ ผ่านแล้วครับพรบนี้ แต่เอาผม อธิบายสถานการณ์รวมๆกันก่อนตอนนี้นะครับอย่างที่คุณนันทวัฒน์ว่าเลยครับ ตอนนี้สถานการณ์คดีของคุณทักษิณคดีคุณอุ๊งอิ๊ง นะมันก็งวดเข้ามา คดีการยุบพรรค ที่ว่าคุณทักษิณครอบงำพรรคหรือไม่นี่นะ ก็เริ่มมีการนับหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นทางการแล้ว อนุกรรมการ นะ ก็เริ่มทำงานสักพักใหญ่ๆก็จะเสนอไปที่ สำนักงานเลขา กกตแล้วครับ จากนั้นก็ไปที่ เจ็ดเสือกกตเจ็ดอรหันต์ แล้วค่อยส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนั่นคือยุบพรรคยุบหกพรรคนะครับ คดีชั้นสิบสี่ก็จบสิ้นเดือนนี้ คดี อุ๊งอิ๊งวันก่อนโน้นนะก็ถูกยื่นนะครับ จริยธรรมยื่นต่อปปชนะครับให้ปปชส่งศาลฎีกานะครับ เรื่องของเทปลับ โอ้คดีสารพัดสารพันคดีคุณอุ๊งอิ๊ง วันก่อนอุ๊งอิ๊งไปโคราชนะครับในฐานะกระทรวงวัฒนธรรม ว่าการ ก็ ไม่วายที่มีเสียงต่อต้าน อดีตพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อเว็บไต จะกี่คนก็แล้วแต่ก็ส่งเสียง ไม่เอา คนขายชาติอะไรประมาณนั้นแหละ คือเรื่องเทปลับมันพ่นพิษไปเยอะ แม้กระทั่งเลือกตั้งที่ศรีสะเกษเลือกตั้งซ่อมเขตห้านะครับ พรรคภูมิใจไทยเขาก็ได้น้ำได้เนื้อจากเรื่องเทปลับนี่แหละครับ ไปหาเสียงตามร้านตลาดก็บอกว่าเราอยู่ฝั่งแม่ทัพ คือไม่เอาเทปลับนะอะไรประมาณนี้ ก็คอยติดตามนะเดี๋ยววันหลังจะมาวิเคราะห์ ว่าสนามเขตห้าเลือกตั้งซ่อมนะครับเพื่อไทยเขาเป็นแชมป์อยู่ก่อน เสียชีวิต ก็เอาคุณลูกมาลงเพื่อไทยก็ส่งผู้หญิงกันผู้หญิงสู้กับผู้หญิงงานนี้ มาถึงในสภาวันนี้นะครับจริงๆมีหลายเรื่องที่น่าสนใจแต่ผมจับเอาเรื่องเดียวก่อนนะครับพรบนิรโทษกรรมนะครับวันก่อนได้ อธิบายเนื้อความเนื้อหาของ ร่างต่างๆแล้วนะครับ คือสุดท้ายแล้วมันมีอยู่ห้าร่างนะครับร่างที่เสนอเป็นร่างสุดท้าย ในวันที่พิจารณาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้น คือร่างของคุณอนุทินชาญวีรกูล ในนามพรรคภูมิใจไทย นะชื่อคล้ายๆกับร่างของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับพรบเสริมสร้างสันติสุข นะ เอาว่ารวมแล้วนี่ห้าร่าง ของคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเนื้อหาเหมือนกับ พรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็คล้ายกับร่างของคุณปรีดาบุญเพลิง คุณปรีดาบุญเพลิงนั้นเสนอไว้ตั้งแต่สมัย ยังอยู่พรรคครูไทยเพื่อประชาชนนะครับ การต่อมาเนี่ยตอนนี้แกไปอยู่พรรคกล้าธรรมแล้ว นะ นี่คุณปรีดาคุณปรีดาบุญเพลิง สัปดาห์ที่แล้วอภิปรายกันไป นะประธานเห็นท่าว่า จะลงมติอยู่แล้วนะครับแต่ดูแล้วในองค์ประชุมไม่น่าจะครบ วันนั้นเป็นวันพฤหัสถ้าจำได้ นะ ก็สุดท้ายก็ปิดประชุม แล้วก็มาลงมติกันในวันนี้ อภิปรายกันนิดหน่อยแล้วก็สุดท้ายก็ลงมติ ลงมติทีละร่างนะครับท่านผู้ชม ทีละร่าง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 ห้าร่าง เห็นชอบไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงก็ว่ากันไป ทีนี้ออกมาคร่าวๆนะครับให้ดู กันห้าร่างเลย จริงๆร่างภูมิใจไทยนั้นลงมติเป็นร่างสุดท้ายนะครับแต่มันผ่าน น้องเขาเลยเอาร่างที่ผ่านอยู่ข้างบน ร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติ ร่างของคุณปรีดาบุญเพลิง ท่านผู้ชมดูคะแนนนะครับ ร่างของพรรคภูมิใจไทย นะ ตอนแรกนี่คนก็งงคนก็วิเคราะห์กันแหละครับเฮ้ยภูมิใจไทยมาเสนอร่างด้วย แล้วกำลังตะลุมบอลตะลุบตุบตับกับพรรคเพื่อไทยนี่นะ พรรคเพื่อไทยจะงดออกเสียงหรือเปล่าจะยกมือให้หรือเปล่า วันนี้ก็มีคำตอบแล้วว่าพรรคเพื่อไทยก็เล่นบทนักเลงหน่อยเออไม่เป็นไร นะ เลือกตั้งซ่อมก็ว่ากันไปอย่างอื่นทุบกันก็ขอกันกินแต่เรื่องนี้ นิรโทษกรรมเราเห็นด้วยกับคุณ ที่คุณร่างของคุณไม่นิรโทษกรรมให้กับ ความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เช่นเดียวกับร่างของครูปรีดาเช่นเดียวกับร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติ สามร่างนี้มีเนื้อหาเหมือนกันหลักใหญ่คือ ไม่นิรโทษกรรมให้กับความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไม่นิรโทษกรรมให้กับความผิดทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็ไม่นิรโทษกรรมให้กับความผิดอาญาร้ายแรง ส่วนร่างของพรรคก้าวไกลซึ่งวันนี้ ไม่ผ่านนะครับ รวมทั้งร่างของภาคประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างของภาคประชาชนนั้นนี่ เสนอตรงไปตรงมาเลยว่าต้องนิรโทษกรรมให้กับความผิด มาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย ร่างของพรรคก้าวไกลไม่ได้เขียนชัดแต่เปิดกว้าง แบงค์เช็คเอาไว้นะคล้ายๆเติมมาได้เลยภายหลัง ก็ไม่ผ่าน ท่านผู้ชมดูคะแนนนะครับ รวมไทยสร้างชาติสองร้อยเก้าสิบเก้า งดออกเสียง ก็คือฝั่งของนั่นแหละครับของฝ่ายค้าน เดี๋ยวนี้พรรคประชาชนนี่พรรคก้าวไกลมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเสียงหนึ่งร้อยสี่สิบสองเสียง นะฮะอาจจะบวกกับคะแนนเสียงของพรรคพลังประชารัฐอะไรต่างๆเนี่ยก็งดออกเสียง ร่างของคุณปรีดา ก็เช่นเดียวกันนะครับงดออกเสียงก็จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ร่างภูมิใจไทยก็งดออกเสียงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ คือเขาไม่ลงคะแนนว่าไม่เห็นชอบนะครับ คืออย่างน้อยเพราะว่าอีกสองพรรคร่างของ อย่างน้อยพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็เสนอนิรโทษกรรมเหมือนกัน ดังนั้นเขาก็ มีมารยาทนิดหนึ่ง คือใช้คำว่างดออกเสียง แทนที่จะลงคะแนนไม่เห็นชอบ นี่นะ แต่ฝั่งรัฐบาลนะไม่ใช่ฝั่งรัฐบาลฝั่งสามร่างแรกนั้นนี่เขาชัดเจนเลย หนึ่งหนึ่งสองเขาไม่เอาเขาเลยลงคะแนนว่าไม่เห็นชอบ ร่างก้าวไกลเลย ถูกคะแนนไม่เห็นชอบนะสามร้อยสิบเก้า ร่างของภาคประชาชนนี่ มีเสียงไม่เห็นชอบสามร้อยหก ทีนี้ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการ จะเอ่ยรายนาม ให้พอฟังพอพอเป็นสังเขป นะ ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนี่ สามสิบสองคน เพื่อพิจารณาในวาระสอง จะมีการแก้ไขกันในวาระสองท่านผู้ชมครับภายใต้หลักการที่ผ่านแล้วนี่ ใช้ร่างของรวมไทยสร้างชาติเป็นหลักในการแปรญัตติ นะ สามสิบสองคนก็มีโควต้าของครม.แปดคน แล้วก็นอกนั้นก็แบ่งกันตามสัดส่วนของเสียงในแต่ละพรรค นะก็ รายชื่ออยู่ไหนเอ่ย นี่นะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่สดๆเลยนะครับ <laughs> รายชื่อโปรดรอสักครู่นี่นะ ก็มีคนนอกคำว่ากรรมาธิการวิสามัญแสดงมีคนนอกไปร่วมด้วย นะ เช่นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้ออะไรอย่างเนี้ย ก็ไปเป็นกรรมาธิการด้วย หรือ ด็อกเตอร์อะไรนะสวมแว่น ออกรายการบ่อยๆนะ ออกรายการเชียร์เพื่อไทยอยู่บ่อยๆนะ นี่ก็ไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญด้วย เอาละไม่ต้องอ่านก็ได้นะ ห้องข่าวคงอ่านไปแล้ว นะ แปรยติกันสิบห้าวัน ใช้เวลาในการ พิจารณาวาระสองนี่นะ ผมถามคุณมณพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพรรคเพื่อไทยเมื่อตอนสายๆเที่ยงเที่ยงวันนี้นี่นะ ท่านก็บอกว่า น่าจะใช้เวลาสักประมาณเดือนครึ่ง ผ่านวาระสองเข้าวาระสามจากนั้นก็จะไปที่ สภาน้ำเงิน นะ การที่พรรคภูมิใจไทยมาร่วมด้วย ช่วยกันในงานนี้นี่เขาบอกว่า ทำให้ หนทางในการผ่านสวนี่ค่อนข้างจะโล่งโปร่ง สำคัญว่าสภาล่าง จะผ่านในวาระสามได้จริงไหม มันจะมีการสอดไส้สอดแทรกในวาระสองในชั้นกรรมาธิการไหม อย่าลืมว่าปีห้าหกเคยมี นิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ยนะ มันไปยัดเยียดเอาในวาระสองนี่แหละครับ แล้วก็ลงมติกันวาระสามตอนตีสี่ นิรโทษกรรมสุดซอย ฟอกคนโกงให้พ้นผิดด้วย วงแตกเลย มีการชุมนุมประท้วงกันจนเกิดรัฐประหารปีห้าเจ็ด เที่ยวนี้หลายคนก็หวังว่าไม่มี ดูจาก คนที่มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะฮะ มีทั้ง สีเหลืองสีน้ำแดงสีน้ำเงินอย่างที่น้องเขาพาดหัวแล้วครับ สามัคคีนิรโทษแดงเหลืองน้ำเงินนะครับ ส่วนเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นนะครับ ก็มีเสียงของหลายพรรคแหละครับ บอกว่า จะต้องหาทางแก้ไข ในอนาคต มันคล้ายๆว่าจัดไว้อีกโหมดหนึ่ง นะ ต้องมี การดูแลที่อะไรรอบคอบรัดกุมแล้วก็ อยู่ในอีกโหมดหนึ่งของการที่จะไปเยียวยาแก้ไข หาหนทางกันนะครับ ประมาณว่าไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะแต่นั่นแหละครับ ก็ต้องทำให้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ก็ต้องทำให้มันรอบคอบ นะ จะทำความผิดซ้ำนี่ไม่ได้หรือถ้าทำผิดซ้ำจะมีมาตรการอะไรกันอย่างไร อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอนาคตผมคิดว่าก็อาจจะมีหนทางอยู่แต่อย่างไรก็ตามแหละครับท่านผู้ชมครับ จะว่าไปแล้วนะครับ กลุ่มส้มกลุ่มสามนิ้วกลุ่มพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลนี่นะฮะ คดีที่เป็นคดี เหตุจากการชุมนุมทางการเมืองมีเป็นร้อยเป็นหลายคดีเหมือนกัน นะ ไปเผารถไปทำโน่นทำนี่ไปขวางจราจรไปทุบโน่นทุบนี่ เหล่านี้แหละครับจะได้อานิสงส์หมดเลย ยกเว้นตอนนี้นี่เขาเว้นวรรคหนึ่งหนึ่งสองเอาไว้ก่อน เพราะไม่งั้นมันจะไม่ได้อะไรเลย จะไม่ผ่านอะไรเลย แต่นั่นแหละครับตอนนี้แน่นอน พรรคส้มพูดนี่ก็ต้องเขาเขาก็ต้องรักษาแนวร่วมมวลชนของเขา ร่างนี้จะทำให้เกิดความแตกแยกครั้งใหม่โน่นนี่นั่นนะ ก็คอยดูกันต่อไปแล้วครับ สุดท้ายแล้วนี่ ทุกอย่าง เวลาก็จะให้คำตอบ เอาละครับก็ได้ เนื้อหาตามนี้ในวันนี้นะครับ มีพรบประชามติอะไรยังไงนี่นะ ก็พิจารณากันค่อยมาวิเคราะห์วิจารณ์กันวันหลัง รวมทั้งคะแนนของคุณอุ๊งอิ๊ง ตกต่ำเรียดินนะครับลุงตู่พังงาดมาเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากนิด้าโพลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็จะได้วิเคราะห์วิจารณ์กัน เนื้อเนื้อเน้นๆอีกสักครั้งหนึ่ง